สวัสดีค่ะ ชื่อประสบสิรินะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อปอก็ได้นะคะ เป็น HR Recruiter นะคะ มาจากบริษัท Alpega Group เป็นบริษัทออสเตรียทำซอฟต์แวร์
นะครับ
เป็นซอฟต์แวร์ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของ Logistics เรื่องของ Transportation Management Service ค่ะ
อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะเผอิญว่าอันนี้ยากนิดนึง เราอยู่ขอนแก่น
ครับ
เรามีออฟฟิศเอเชียที่เดียวคือขอนแก่น
อ่า
แล้วก็เราต้องการ
ครับ
software engineer เผอิญว่าเราขยาย workforce เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าลูกค้าเราขยายมาทางเอเชียค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าทางนโยบายแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยเขามองว่าขอนแก่นเป็น strategic location สำหรับเขาอะนะคะแล้วเราก็คิดว่าก็ใช่เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเนื่องด้วยว่าเรามีทั้งมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างติด top ของประเทศไทยก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เรามี
ครับ
ใกล้ๆอุบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมสารคามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยวาง location ที่นี่ ที่นี่ก็อยู่มา สิบ ปีแล้วนะคะ หมายถึงว่าบริษัทนี้นะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าโจทย์ของเราคือตอนนี้เราพอเพิ่มคนเนี่ยก็อยากได้คนที่ตรงตาม qualify แล้วก็สิ่งที่ยากคือต้องได้ภาษาอังกฤษเพราะทำงานกับคนยุโรป
ชื่อตำแหน่งงานนี้ชื่อตำแหน่งอะไรนะครับ
Software Engineer ค่ะ
เป็น Software Engineer ที่ได้ภาษาและก็ประจำที่ขอนแก่นนะครับ
ก็น่าจะเป็นตำแหน่ง ครับ แต่ใช่
ใช่เราก็มี option hybrid แล้วก็ work from home นะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรากำลัง work out อยู่ว่าถ้าจะ work from home จากกรุงเทพมาเนี่ย เราต้องมีคนที่ไป
อืม
training หรือไปดู หรือว่าพนักงานเข้ามาหาออฟฟิศที่ขอนแก่น แต่ว่ายังไม่เป็น optional ที่เปิดสำหรับตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่อีสานเนี่ย
ครับ
work from home ได้เลย เพราะว่าเนื่องด้วยว่าก็ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะมีการ meeting หรือมี workshop แล้วก็มี culture day ของเราที่ต้องมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เป็นเดือนละประมาณครั้งสองครั้ง ก็เลยกังวลเรื่องของการเดินทางของ candidate ที่จะมา
ครับ
ค่ะ
เริ่มด้วยชื่อตำแหน่งนะครับ
ครับ
ระบบสั่ง
ครับ
ค่ะ
Software Engineer นะครับแล้วก็จะมีการ
ครับ
grouping ชื่อที่ใกล้เคียงไว้ให้เรียบร้อยไปแล้วนะครับทีนี้จะมีชื่อเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ที่ระบบแนะนำมาให้นะครับ ฝากทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ เวลาเรา search เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดเรื่องชื่อตำแหน่งใส่ไปก่อนนะครับ
ครับ
ให้จำนวนผลลัพธ์ตั้งต้นมันเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่
อืม
keyword เพื่อเป็นการกรองเป็นการตัดทอนอีกทีหนึ่งนะครับ
เพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นพวก Computer Engineer นะครับ System Engineer พวกนี้น่าจะได้หมดเลยไหมครับคุณปอ
ครับ ครับ
อุ้ยเรามีมีข้อจำกัดเยอะ เราเนี่ยตอนนี้ Software Engineer นะคะ ดูเฉพาะ Full Stack กับ Back End แล้วก็ skill ที่เราดูเน้นๆก็คือ Java และ JavaScript เท่านั้น เพราะว่าเนื่องด้วยว่าโครงสร้างเรายังคงเป็นโครงสร้างที่เป็น coding ภาษาเก่าอยู่ก็คือ Java JavaScript เราต้องการคนที่เป็น senior ในเรื่องนี้
งั้นจริงๆเราใส่ชื่อเพิ่มเติมก็ได้อีกนะครับ นอกจากชื่อระบบแนะนำก็คืออย่างพวก
ค่ะ
Full Stack Back End อะไรอย่างนี้เราใส่เพิ่มเข้าไปก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ เพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้น
Full Stack ทั้งแบบติดกันหรือแบบเว้นวรรคก็ได้
ครับเพราะว่าบางทีขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
candidate ที่เขาเขียนลงไปในเรซูเม่อาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หรือ Back End ด้วยก็ได้นะครับ
N
โอเค เพิ่มมาเป็นร้อยยี่สิบสองโอเคค่ะ
ครับพวก
ครับ
keyword เมื่อสักครู่นี้ที่ระบุมามีคำไหนไหมครับ ที่จำเป็นหรือว่าอยากเห็นในเรซูเม่ของ candidate กลุ่มนี้ครับ
โอเคแล้วค่ะ แบบนี้ได้ค่ะ
ครับมีมีคำ keyword และคุณสมบัติ
อ่ะที่คุณปอแจ้งมาตอนแรกจะมีพวก Java ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ Java JavaScript ค่ะ
ว่า
พวก เอส คิว แอล พวกนี้ด้วยไหมครับ Oracle
อ๋อ อันนั้นจะเป็น DevOps ที่เราหาอยู่แต่เราแยกกัน เพราะว่าถ้าสมมติว่า Oracle Cloud อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกอันนึงที่เราหาเหมือนกันนะ แต่ยังไม่เป็นโฟกัสตอนนี้ค่ะ
ครับ
งั้นตำแหน่งนี้นอกจาก Java คุณปออยากได้ skill อะไรเพิ่มเติมไหมครับ ที่ต้องได้ของคน
ถ้าเป็นของฟังก์ชันเขาใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆแล้วขอเน้น Java อย่างเดียวเลยเพราะอื่น Line Manager ของปอไม่พิจารณาเลยอ่ะ
อืมคือเน้นเน้นที่ต้องมี
อ่า
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็น
Java
Python อะไรเงี้ยยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่เอา เพราะมันเป็นภาษาใหม่เนาะเข้าใจอยู่ อืมค่ะ
ครับเดี๋ยวเบื้องต้นลองดูเนื่องจากว่าเป็นเฉพาะด้านเลยทีเดียว
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับจำนวนก็ไม่น้อยนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบเรซูเม่ในเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าทุกใบต้องมี
อืม
Java แล้วนะครับเพราะคิดว่า
ใช่
อันนี้อีกอันนึงอย่างที่ต้องการทำงานระยองเนี่ยคงไม่ได้แล้วล่ะต้องไปไปตรงซ้ายมือต้องพื้นที่ต้องไปตรงอีสานไหม
ได้ครับ
ได้เลยเราสามารถกรองได้นะครับภาคอีสานระบุเป็นขอนแก่นเลยไหมครับ
อ๋ออีสานทั้งหมดก็ได้ค่ะ
ได้ทั้งหมดเลยอ่า
นครราชสีมาค่ะ
ครับผมจำนวนก็อาจจะลดลงไปบ้างจากแปดร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่จะมี
เจ็ดสิบหกเรซูเม่ครับเป็นสาย
ครับ
ค่ะ
งานด้านนี้โดยตรงแล้วก็พื้นที่ที่สนใจไปทำงานอยู่ในภาคอีสานทั้งหมดเลยมีมีขอนแก่นโดยตรงด้วยนะครับ
ค่ะ
แอนด้วยนะครับ
ค่ะนี่ได้ได้แบบนี้โอเค
Java ด้วยมีตัวอื่นๆนะ พี เอช พี JavaScript นะครับเอช
ค่ะ
ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส นะครับ
ก็ชื่อเพิ่มเติม Full Stack ที่เราใส่ไปนะฮะท่านที่สองก็
ครับ
โอเค
จับมาให้แล้วเป็น Full
เดี๋ยวพอไปพิมพ์
ได้
full stack ใหม่เพิ่มเพราะพอพิมพ์ full stack ติดกันกับ back end ติดกันเดี๋ยวไปขีดบ้าง
อ่า
ครับผม
โอเค คราวนี้สอบถามไอตัวที่ว่าเข้าดูครั้งล่าสุดเนี่ยมี
ท่าน
potential ที่เวลาเราโทรไป approach เนี่ยเขาจะสนใจนะเพราะว่าเขากำลังหางานอยู่
ครับ
แต่เผอิญว่าเวลามีที่ skill match กับเราเนี่ยเยอะแล้วเราอยากได้เขาเนี่ยเผอิญว่าไม่ได้อัปเดตเรซูเม่อย่างเงี้ยเรามีอะไรที่เราจะ signal ได้ไหมว่าเขากำลังหางานอยู่สนใจหางานนะนอกจากคำว่าเข้าระบบครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ครับ
อย่างล่าสุด
นอกจากวันที่ login เนี่ยอาจจะดูจากบริษัทล่าสุดตรงนี้ที่เขาทำก็ได้ครับว่าเออล่าสุดถึงเมื่อไหร่แต่ว่าจริงๆ
ค่ะ อ๋อ โอเค ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะแนะนำทุกท่านว่าเราอยากจะให้เจอคนที่ตรงก่อนนะครับในเรื่องของ
ค่ะค่ะ
login อะไรเงี้ยบางทีเรา convince ได้นะครับ
ครับ
อืม
จริงๆจะมีประมาณนี้ด้วยครับในเชิงของตัวระบบของ Super Resume ครับ Candidate ทั้งหลายถ้าเกิดเขาไม่สนใจจะหางานนะเขาจะปิดปิดการค้นืหาเราจะ
อ ม
search ไม่เจอเขาคือเขาจะปิดระบบไว้การที่เราเจอเขาอย่างนี้แสดงว่าเขาเปิดระบบอยู่นะครับให้เราสามารถค้นหาเขาได้อย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าจริงๆเขาอาจจะกำลังมองหาแหละนะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในจังหวะที่สะดวกคุยไม่สะดวกคุยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ละท่านอาจจะมีเทคนิคหลากหลายไม่เหมือนกันอย่างบางท่านเองนะที่เคยเจอข้อมูลก็บอกว่าจะเป็นเสืออย่ารอให้เหยื่อมาหาเราจะไปตะปบเขามาเข้าสู่องค์กรเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อืม อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะไปหันไปหันมาโอเค
บางที บางทีเขาแบบว่าไม่ได้สนใจจะเปลี่ยนงานนะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาตัดสินใจเปลี่ยนเพราะว่า recruiter อย่างเราเนี่ยครับไปเชิญชวนเขามาก็ได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ทางคุณปอนถามว่านอกจาก
ดีเลยค่ะ
login แล้วคือจริงๆ login นะครับเป็นตัวกรองที่ดูความเป็น potential ได้ดีแล้วครับ
สะดวกนะฮะ
potential ได้ดีสุดแล้วว่าเขาภายในเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับที่เหลือก็
ครับ
ค่ะ
จะเป็นการ convince ของ HR นะครับ
ครับเมื่อสักครู่อาจจะมีคำถามนี้ในห้องแชทด้านล่างซ้ายมือตรงเงื่อนไขการกรองก็จะมีตัวกรองนี้นะครับว่าเราอยากได้คนที่ล็อกอินเข้ามาในระยะเวลาเท่าไหร่ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็สามารถกรองได้เหมือนกันนะครับ
อืมอืมอืม อ๋อโอเคเห็นแล้วโอเคค่ะค่ะ
ครับผมอันนี้สามารถช่วยได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆอาจจะใช้หลากหลายเทคนิคครับบางทีเข้ามาระบบเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ว่าพอโทรไปคุยเนี่ยเกิดสนใจพอดีก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม โอเค
ครับผมงั้นเบื้องต้นในกลุ่มคนที่ search มาเมื่อสักครู่นี้ถ้าประมาณนี้ถือว่าอยู่ในข่าย
ได้เลยค่ะเจ็ดสิบหกนี่คือก็ได้อยู่นะพอใจอยู่นะ <laughs> เพราะว่าอีสานนะอยู่อีสาน
ใช่เลยใช่ไหม นะครับงั้นก็วันนี้ขอบคุณคุณปอแล้วก็เป็นกำลังใจให้ได้ตำแหน่งงานนี้เร็วนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ